อึ้งสุดๆ เปิดดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจ ของดวงชะตาชีวิต ขึ้นอยู่กับตัวเอง ควรปรับใจให้เบิกบาน และมีพลังโดยเร็วเสมอ อย่าคิดลบ จะทำให้ชีวิตหม่นหมองนานจนเกินไป เพราะถ้ามีปัจจัยลบภายนอก มากระทบ เพิ่มขึ้นอีก จะแก้ไขยากขึ้นนั่นเอง และให้ระวัง เรื่องการใช้จ่าย การใช้ชีวิต ประจำวัน มีเกณฑ์จะเสียตังค์ หรือใช้จ่ายตังค์เยอะๆ จนทำให้ชีวิตติดขัด เคล็ดลับเสริมดวง เสริมโชคลาภ ทำบุญปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโค เป็นต้น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แก่ผู้จัดทำด้วยนะครับ อึ้งสุดๆ เปิดดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าจะตัดสินใจไปในทางไหน ขอแค่ชาวลัคนาราศีสิงห์ ตัดสินใจไปในทางที่ดี ก็จะดีขึ้นมากๆ ส่วนดวงการงานของท่าน ช่วงนี้งานกำลังพีค หรือว่างานเข้ามาด่วนๆ อาจต้องตัดสินใจ ลุยในทันที ซึ่งคุณก็มีพลังพร้อมบวกอยู่แล้ว เช่นกัน บางคนเจอสภาวะหยุดนิ่ง ติดขัด หรือกำลังเบื่อหน่ายชีวิต ที่จะเดินหน้าต่อไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ เพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ท่านจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านเท่านั้น ถ้าตัดสินใจลุย ความสำเร็จ ก็จะรออยู่ข้างหน้า หรือถ้านิ่งอยู่ในเส้นทางเดิม ดวงชะตาของท่าน ก็จะไม่แตกต่างจากปีที่ผ่านมาสักเท่าไหร่ แต่ไม่ว่าท่านจะเลือกหรือไม่เลือก ดวงชะตาของท่าน ก็ไม่ได้เลวร้ายไปมากนัก เพราะยังถือว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ในช่วงนี้ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ซึ่งไม่ได้ติดขัดอะไร ส่วนการเงิน คุณอาจจะได้เงินจากความชำนาญ งานอาสา หรืองานรักษา แต่รายรับ ก็ยังถือว่าโอเค แต่ก็ขอให้ระวังรายจ่ายด่วน ที่ไม่คาดคิด หรืออุบัติเหตุเสียหาย หรือคนใกล้ชิดเจ็บป่วย ทำให้เงินตึง ธุรกิจติดขัด แนะนำให้มีสติเร่งแก้ไข จะผ่านไปได้ดี และควรมีเงินสำรอง หรือขอความช่วยเหลือ จากญาติมิตร บางดวง มีข่าวดีเซอร์ไพรส์ พลิกมาใหญ่ๆ หรืออาจจะเป็นโชคลาภก้อนโต จากผู้ใหญ่ใจดี หรือผู้อุปถัมภ์ ของท่านนั่นเอง ที่จะยื่นมือเข้ามาช่วย เหลือในยามที่คุณลำบาก แต่ไม่ว่ายังไง ดวงของท่าน ก็ยังมีเกณฑ์รวยแบบไม่รู้ตัวอยู่เหมือนกัน ส่วนความรัก คนโสด มีเปอร์เซ็นต์พบรักชาวต่างชาติสูง ส่วนคนเป็นม่าย มีโอกาสรักเข้ามาเยอะ อาจจะพบคนอบอุ่นใส่ใจดี แต่สถานการณ์ ก็ยังลังเลอยู่ เพราะเป็นช่วงดูใจ ให้แน่ ก่อนจะรัก ก็ต้องถูกลองใจก่อน หรือถ้าความรัก ไม่ค่อยมีรสชาติจนเกินไป ก็ลองมองหารักใหม่ ส่วนคนมีคู่ ดูแลครอบครัวดี และมักมีโครงการเยอะ ออกสังคม ไม่ค่อยว่าง ก็ควรหาเวลาชวนคู่รักของท่าน ออกไปลดความเครียดลงให้พอดี เพราะจะเป็นรักที่ยิ่งยืนขึ้นไป ส่วนดวงสุขภาพ ช่วงนี้แข็งแรงมากๆ สบายๆ มีข่าวดีเรื่องสุขภาพ เหมาะกับการเยียวยากายใจ พักฟื้น สดใส ในเร็ววัน และช่วงนี้ ควรระวังเป็นพิเศษ ควรปรับใจให้เบิกบาน ให้มีพลังอยู่เสมอ อย่าคิดลบหม่นหมองนานจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้ชีวิตของท่าน ไม่พบแสงสว่าง หรือไม่พบโชคลาภก้อนโตนั่นเอง และจะขอแนะนำ พิธีแก้เคล็ดเสริมดวง เสริมบารมี เสริมโชคลาภ ให้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ ให้ทำบุญปล่อยปลา หรือทำบุญกับโรงพยาบาล เป็นต้น และขออำนวยอวยพร ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ น้อมรับคำทำนาย ของเหล่าอาจารย์ หลายๆสำนัก ที่ให้ตรงกันไว้ณที่ตรงนี้ และสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยเงินทอง การงานก้าวหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน สาธุ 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 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และขอขอบคุณแหล่งที่มาเนื้อหาสาระ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านผู้ชม และผู้ฟัง ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยนะครับ